สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับ EP นี้นะคะ รัฐก็จะพาทุกคนนะคะ ไปผจญภัยกับเรานะคะ เราจะไปขึ้นรถบัสครั้งแรกด้วยกันนะคะ เราจะ ไป ทดสอบการขึ้นรถบัสนะคะ ว่ามันจะตื่นเต้นแค่ไหนบอกเลยว่าตอนนี้รัฐเองก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่า ไม่เคยขึ้นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปถูกไหมเพราะว่ารถบัสที่นี่มีหลายสายแล้วก็มีหลายเบอร์ด้วย ซึ่งเราเองก็ ถือว่าเป็นครั้งแรกไปด้วยกันเนาะเดี๋ยวเรา ไปขึ้นรถบัสด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้แต่ก่อนอื่นขอตัวไปแต่งหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เคล็ดลับ ลดสิวของรัฐนะคะก็คือกระปุกนี้เลยค่ะ ใช้เลน่ากระปุกนี้นะคะ ลดสิวได้เป็นอย่างดีค่ะตัวนี้ จะทาทุกครั้งก่อนแต่งหน้านะคะว่าตัวนี้นะคะน้องมี moisture cream นะคะแล้วก็มีวิตามิน E วิตามิน B ที่สำคัญมีไฮยาลูรอนที่ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นนะคะให้กับผิวได้เป็นอย่างดีค่ะทุกคนนี่คือสิวที่เกิดจากการกินช็อกโกแลตเยอะมากๆของรัฐเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะคะต้องบอกเลยว่าอาทิตย์นี้ขอบายจากช็อกโกแลตจ๋า นี่นะคะนี่คือเคล็ดลับผิวใสของรัฐนะคะที่รัฐใช้อยู่เป็นประจำนะคะตัวนี้ค่ะเรน่ามัลติวิตามินกระปุกนี้เองค่ะ ต่อด้วยตัวนี้เลยกันแดดนะคะ ถึงไม่มีแดดแต่รัฐก็จะทาตลอดนะคะทุกคนเพราะว่าที่นี่นะคะ ไม่มีแดดแต่ว่าก็ยังมีความมีแสงแดดนะอ่อนๆแล้วก็ที่สำคัญคือเวลาทาแล้วเนี่ยรัฐไม่ใช้แป้งไม่ต้องใช้แป้งในการแต่งหน้าเลยแล้วสังเกตให้ดีนะคะ น้องปกปิดบริเวณรอยสิวได้ด้วยนี่ค่ะ เห็นไหม เมื่อกี้เนี่ยที่ตุ่มแดงๆ ช่วยปกปิดได้ระดับหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบการทา รองพื้นหนาๆนะคะตัวนี้ช่วยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะทุกคนแนะนำนะคะอยู่ที่เมืองไทยก็ใช้อยู่ที่นี่ก็ใช้นะคะเพราะว่าติดไปแล้วค่ะทุกคนเวลาทาเนี่ย ก็เกลี่ยง่ายมากสังเกตนะคะการเกลี่ย แล้วน้องจะเข้ากับผิวของเราด้วยนะคะใช้ได้ทุกสีผิวเลยนะคะตัวนี้นะคะไม่จำกัดค่ะสำหรับหลายๆคนนะคะที่บอกว่ามาอยู่ทาง Europe ไม่ค่อยได้ใช้ครีมกันแดดเราจะบอกว่าส่วนตัวแล้วรัฐใช้เป็นประจำนะคะเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยหน้าของเราเจอแสงจากหลอดไฟนะคะเจอแสงจากคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้น ไม่พลาดแน่นอนและจะไม่ปล่อยให้ พวกแสงอันตรายพวกนี้นะคะมาทำลายผิวของเราแล้วทำให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้านะคะทุกคนถ้าอายุ ยังน้อยๆอยู่แนะนำเลยว่าให้ต้องรีบใช้สำหรับใครที่อายุมากแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ตัวนี้จะช่วย <coughs> ลดนะคะ ลดในเรื่องของริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นเคล็ดลับของรัฐไม่ยากไม่เยอะค่ะ ใช้แค่2ตัวนี้นะคะ เดี๋ยว <coughs> ไปแต่งหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วมาดูกันว่าการขึ้นรถบัสครั้งแรกของเราจะเป็นยังไง จะตื่นเต้นแค่ไหนนะคะ ไปกันค่ะ ไปค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ แต่งตัวแต่งหน้า ผมก็สบายๆนะคะ อยู่ที่นี่ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะ เพราะว่าส่วนมากเขาไม่ค่อยได้ซีเรียสกันนะคะ ทุกคน ทรงผมทำอะไรก็ได้แต่งตัวยังไงก็ได้ค่ะทุกคน แล้วก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปรอขึ้นรถบัสกันนะคะ ซึ่งไม่รู้เลย ไม่รู้แผนตัวเองว่ารถมากี่โมง มีกี่เที่ยว ไม่รู้จริงๆ แต่รู้แค่ว่าเราจะไปสถานีซูเดอร์มาร์กนะคะ ก็คือในเมืองนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ตอนนี้อากาศเริ่มหนาวมากนะคะทุกคน ก็เย็นๆ แต่ว่ามีแดดด้วยนะ ไม่บอกไม่ถูกกับอากาศจริงๆ ไปค่ะระหว่างทางที่เราจะต้องเดินไปขึ้นรถบัสนะคะ คือเขาก็ห่างไม่มาก เพราะว่าจุดที่ขึ้นรถบัสเนี่ยค่ะ คือป้ายรถเมล์นะคะ ก็จะเป็นจุดๆไป ซึ่งแต่ละป้ายนะคะ ไม่ได้ห่างกันมากทุกคน แล้วก็จากที่ที่รัฐพักนะคะ ก็ไม่ได้ห่างจากป้ายรถเมล์มากค่ะเห็นไหมคะทุกคน นู่นค่ะ ป้ายรถบัสจะอยู่ตรงนู้นนะคะ ที่มีไฟเขียวพอดีเลย อีกนิดเดียวค่ะ ถึงแล้ว สีชมพูชมพูเนี่ยนะคะ คือป้ายรถเมล์นะคะ ป้ายรถบัส เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปสายที่เราจะไปมีหรือเปล่า Südermark นะคะ เราจำได้ว่าน่าจะต้องเป็นสาย2เนี่ยค่ะ โอเค มีนะคะ นี่นะคะ Südermark เราต้องนั่งรถบัสสาย2นะคะ วันนี้วันศุกร์นะคะ จะมี 10 โมง 7 นาที 10 โมง 7 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรอบนี้กัน เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ 10 โมงดีนะคะ มานั่งรอรถบัสกันไปแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค มาแบบเวลาดีถือว่าดีเลย อันนี้นะคะคือ วันจันทร์ถึงศุกร์วันเสาร์นะคะ อันนี้เวลาของวันอาทิตย์แล้วก็วันหยุดนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือสายที่เราต้อง ใช้บริการประจำนะคะ ซูดามาก็คืออันนี้นะคะ สถานีที่ 17 สถานีแรกของเราคืออันนี้นะคะ ชื่ออัมคาชาลีนฮอฟนะคะ สถานีหรือว่าถนนที่รัฐอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะก็เวลา 9:59 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาทำเวลากัน เพราะว่าเขาบอกว่า 10 โมงนะคะ 7 นาที เมื่อสักครู่ที่เราดูที่ตารางเนาะ 10 โมง 7 นาทีกับ 37 วินาที เดี๋ยวเรามาดูเวลาของที่นี่กันว่าเขาจะมาเป๊ะหรือเปล่านะคะ ซึ่งรัฐก็จะนั่งรออยู่ตรงนี้นะคะ นั่งรออยู่ที่นี่เลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะต้องแนะนำก่อน ว่าของรัฐนะคะ จะมีตั๋วแบบนี้นะคะเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตั๋วรายเดือน ซึ่งสามารถซื้อได้ที่สถานีหรือว่าที่ไหนก็ได้ที่มีที่ จุดบริการจำหน่ายตั๋วนะคะ เราก็แค่โชว์ตั๋วนี้นะคะให้กับ คนขับรถบัสดูเนาะแล้วก็ขึ้นได้เลย ไปได้ทุกที่นะคะ ตลอดเดือนอะไปกี่ครั้งก็ได้ อันนี้คือแบบดีนะรัฐว่าดีแล้วก็ประหยัดด้วย ถ้าใครที่คิดว่าจะมาเที่ยวแบบระยะยาวนะ มันน่าจะมีตั๋วรายสัปดาห์นะคะ ตั๋วรายสัปดาห์ ตั๋วรายเดือนนะคะ ก็ ไปซื้อแบบนั้นกัน ถ้าคิดว่าจะมา adventure แบบนั่งรถบัสนะ รัฐบอกเลยว่า เออ มันน่าสนุก แต่ว่าตอนนี้คือต้องบอกว่าตัวเองอะตื่นเต้นนะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกในการขึ้นรถบัสของเรานะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาขึ้นรถบัสพร้อมๆกัน เดี๋ยวนั่งรอกันสักครู่นะคะ ทุกคนคือตอนนี้รถมาแล้วนะคะ ยังไม่ถึง 7 นาทีเลยนู่นค่ะรถบัสที่เราจะขึ้นนะคะ 10:06 นาทีนะคะ แล้วรถบัสของเรามาแล้วเบอร์ 2นะคะ นี่รถบัสค่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นกันเลยเดี๋ยวเราจะใช้บัตรเราจ่ายนะคะ ไว้ ฮัลโหล ขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน แล้วก็นั่งเลยนะคะ ไปลงซุดมาร์กนะคะทุกคนนี่ ตื่นเต้นมากค่ะทุกคน เราขึ้นถูกคันนะคะ
Stelle, Harrisleer Kreuz.
แต่ว่าขึ้นรถบัสนะคะ ก็อย่าลืมใส่แมสนะคะ เพราะฉะนั้นยังต้องใส่แมสอยู่นะคะ ถ้าเราขึ้นรถบัสนะทุกคน เพราะว่าก็ยังอยู่ในช่วงโคโรนานะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องพกแมสติดตัวเป็นอุปกรณ์นะคะ
Nächste Haltestelle, Taubenstraße.
จริงๆแล้วอะรถบัสก็ไปตามทางที่รัฐเคยเดินเลยนะ เพราะว่าปกติรัฐก็จะเดินเข้าเมืองทางนี้เหมือนกันนะคะทุกคน แต่ว่าเมื่อก่อนขึ้นไม่เป็นไง นั่งไม่เป็น เนี่ยคือครั้งแรกต้องแบบว่าต้องขอบคุณพี่ๆเขานะคะ ที่แนะนำบอกว่าเออให้ลองขึ้นสิมันไม่ยากหรอก ก็จริงมันไม่ยากจริงๆค่ะทุกคน สบายไปอีก ทุกคนแล้วรถบัสที่เนี่ยคือ ถ้ามีคนที่มีอุปกรณ์เสริม เช่นคนแก่ใช่ไหมคะ คนแก่คนสูงอายุนะคะ เขาก็จะมีการโหลดทางขึ้นให้ต่ำลง เพื่อให้คนที่เขาแบบเป็นผู้ที่มีรถวีลแชร์หรืออะไรเงี้ย
Nächste Haltestelle,
ให้เขา
Harrisleer Straße.
ขึ้นรถได้สะดวกอะค่ะ เออสบายมากค่ะทุกคน <laughs> ต้องบอกเลยว่าสบายมาก เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้เวลากี่นาที รัฐขึ้นรถตอน 10:07 นะคะ ดูกันว่ารัฐจะไปถึงในเมืองกี่นาที ไปค่ะ ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่รัฐออกมาทำคนเดียวแบบว่าลอง adventure คนเดียวนะ เพราะว่าจริงๆตัวเองไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปถูกทางหรือเปล่า แต่ก็ทุกอย่างแล้วนะคะ อินเทอร์เน็ตพี่ Google ช่วยเราได้หมด เราลอง search ดูนะคะ แล้วเราก็จะมีแนวทางแน่นอนค่ะทุกคน ไม่ยาก เที่ยว Europe คนเดียวก็ง่ายๆ แต่เพียงแค่ว่าเราต้องศึกษาให้ดีประมาณนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเราจะไปถึงกี่โมง ตื่นเต้นมากตอนนี้ต้องบอกทุกคนว่ารัฐไม่รู้ว่าขึ้นถูกสายหรือเปล่า แต่ว่าอ่านแล้วว่ามันถูกอะ มันก็ต้องถูกเพราะเราศึกษามานะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะทุกคน เขาก็จะมีชื่อสถานีบอกตลอดเลยที่จอเนี่ยนะคะ แล้วก็จะมีเสียงพากย์ด้วยนะ ก็จะบอกตลอดว่าถึงสถานีไหน เราก็จะเช็คได้จากตรงป้ายเนี่ยแหละ จากจอเนี่ยค่ะว่าถึงตรงไหนแล้ว เราไปถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ก็ถือว่าเลิศนะคะ
Haltestelle Am Ochsenmarkt.
อีก2สถานีนะคะ จะถึง ที่จะมานะคะ
Wiener Markt.
ตื่นเต้นเร็วมากทุกคน เราจะลงที่นี่นะคะ ที่สนาม ถึงแล้วค่ะสถานีนี้นะคะ ลงแล้วค่ะทุกคน ถึงแล้วค่ะ ใช้เวลาไปกี่นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูเวลากันนะคะ ตอนนี้นะนาฬิกานะคะ 10:23 นาทีนะคะ เราขึ้นมาตอน 10:23 เห็นไหมคะ ใช้เวลาไปทั้งหมดนะคะ 17 10 14 นาที ไม่เกินนี้ 14 15 นาทีทุกคน แป๊บเดียวถึงแล้วค่ะ เรียบร้อยไวมาก ไวกว่าเดินเยอะเลย ถึงแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน ต้องบอกว่าเป็นการขึ้นรถบัสครั้งแรกที่ประสบความสำเร็จมากๆนะคะทุกคน คือพอเราลงจากรถบัสแล้วเราก็ไม่ต้องใส่แมสแล้วค่ะทุกคนก็สามารถเดินได้แบบไม่ต้องใส่แมสนะคะ ก็เดินได้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตรงจุดที่รถเมล์นะคะ จอดเราให้เราลงเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็การขึ้นรถเมล์กลับก็คือเราก็แค่ขึ้นอีกฝั่งหนึ่งของถ้าเราจะกลับไปที่เดิมนะคะ แล้วแค่ขึ้นอีกฝั่งหนึ่งของทางเดินรถนั่นเองก็คือฝั่งไปกับฝั่งมามันก็จะเป็นฝั่งตรงกันข้ามนะคะ ก็ยังไงนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคลิปของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืม follow เรานะคะ สวัสดี Europe นะคะ แล้วเราจะได้ไปเที่ยว Europe ด้วยกันเยอะๆเยอะๆนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ